โรงทานกลางนี้ พ่อเลี้ยงที่ภูชีฟ้า แม่เลี้ยงเป็นผู้ที่รับ ขอเต็นท์สัก2 เต็นท์หรือไงนี่นะ ทางด้านภูชีฟ้า เรื่องอาหารเรื่อง อะไรนี่ก็คงจะ เป็น อันนี้ของลูกเอง คือลูกจะทำอะไรก็แล้วแต่ลูกไงเพราะนั้น ตอนแรกว่าเราว่าจะเอาปัจจัยงบ ลงครัวกลาง อันนี้เราประชุมกันพอประชุมกันแล้วปั๊บ ทางด้าน ภูชีฟ้าเชียงราย ลูกศิษย์ อุทัยกับเจ้าแหม่ม ก็เลยว่าจะรับเป็นเจ้าภาพตัวนี้พ่อก็เลยสาธุด้วยตอนนั้น ก็เลยขอเต้นอีก2 เต็นท์ เดี๋ยวก็ดูว่าเราจะทำตรงไหนบ้าง ที่จริงพ่อไม่อยากให้มันมาลกตรงนี้ไง เพราะตรงนี้อยากให้มันเป็นสะอาดสะอ้านเหมือนทุกปี ก็เอาตรงนี้ตรงนี้เลยไปโน่นตรงนั้นสุดไปโน่น บางคนก็บอกว่าก็ทำโรงทานไม่อยากไป ได้อยู่ที่ลับหรือเกินไปเพราะอยากจะอะไรล่ะอยากจะให้มันโดดเด่นพ่อก็เลย กลับมาตรงนี้หลังห้องน้ำมานี่ สุดตรงนี้เหมือนที่เราเคยทำยกเว้นว่าโรงทาน มาเพิ่มมันเยอะจริงๆค่อยว่ากันใหม่ นั่นแหละ เพราะว่าวัน เราจะได้เตรียมงานเพียงวันนี้กับวันพรุ่งนี้ที่พ่อถาม ถ้ามีงานพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกพ่อบอกว่าลูกจะเหนื่อยไม่ใช่หรอกเราค่อยทำไป เพราะต่างคนก็ต่างยุ่งยากในช่วงที่ โรงการโรงงานทั้งป่ายางด้วยทั้ง อ้อยด้วยทั้งมันด้วย เพราะมันแห้งแล้งมานานไง พอฝนมาแล้วก็เริ่มจะใส่ปุ๋ยแล้วก็เอา อะไรแหละไปดูแลมันทำนองนั้นแหละ พ่อก็เลยลองถามลูกดูบ้างไหมแค่นั้นแหละตอนนี้เราจะได้เริ่มงาน วันนี้กับวันพรุ่งนี้ วันจันทร์นั้นถ้าเกิดว่า ช่างเหรียญมานี้คือเราไม่ได้ลงงานเลยไงติดเราต้องไปดูงานโน่นดูนั่น ต้องไปเล่นงานแถวสำนักแม่ชีแก้วเชียงรำอีก นี่เรื่องของเรื่องมัน พ่อจะรีบปิดบัญชีไงมันยืดเยอะ นี่ใช่พ่อไม่ชอบอ่ะ เป็นครั้งแรกที่พ่อเปิดบัญชีให้ลูกให้หลานในเรื่องของการที่จะสร้าง มหาจงกรมโลกุตระกับเมืองแก้วนฤพานของคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำที่ทิ้งโลกล้างมาตั้งเกือบ40 ปี เนี่ยไม่มีใครคิดที่จะทำ ทั้งที่ตอนนั้นเป็นสถานที่ที่เขาบอกว่ามหาจงกรมโลกุตระนี้เป็นสถานที่ที่คุณแม่ชีแก้วบรรลุธรรมสิ้นกิเลส เป็นจิตอรหันต์ขึ้นมา แล้วก็เผาคุณแม่ปีไหน เผาคุณแม่ปีเท่าไหร่ปี30ฮะปี30ฮะ20กว่า นั่นแหละตอนนี้ก็ปี60กว่าแล้วเนี่ย เกือบ40 ปีนะ ที่ถามดูนี่ พ่อแม่ครูอาจารย์ก็ผ่านไปผ่านมาไม่มีใครที่จะคิดที่ว่าจะทำอะไรที่ว่า จะเป็นตัวที่จะว่าอะไรล่ะ ปิดกั้นฝูงชนที่เข้าไปเหยียบไปย่ำทำลายสถานที่นั้นเลย มีเราเท่านั้น แต่เราจึงก่ออิฐตรงด้านนั้นเข้าไปก็เรื่องนี้แหละ ถ้าเกิดว่าคนไปเหยียบย่ำหรือว่าพวกหมูพวกหมาขึ้นไปมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมล่ะ เมืองแก้วนฤพานเราก็ทำเป็นแบบทรงแปดเหลี่ยมเหมือนมหาเจดีย์ของคุณแม่จีแก้วเสียงลำ เดี๋ยวนี้ก็เสร็จ ไป 80% เนี่ย นี่ก็เหลือนี่เหลือรั้วสเตนเลสเนี่ยนะที่เราก็คอยอยู่ใช่ไหมล่ะ เรื่องรั้วสเตนเลสนี่ คอย ในช่างสเตนเลส คอยเดือนที่แล้วนี่จะเข้าอีกเดือนหนึ่งแล้ว เดือนกว่าแล้วนี่ เดี๋ยวก็ว่าวัน ที่นั้นวันที่หนึ่ง เดี๋ยวก็ว่า ติดงานเดี๋ยวก็ว่านั่นน่ะก็ไม่ได้ว่าลูกนะ นี่เราก็เลยคอยคือลุงพ่อไม่อยากยืดเยื้อพอครบรอบของคุณแม่ วันที่คุณแม่นิพพาน วันที่18ที่จะถึงนี่นะ18 มิถุนายน แม่ทางด้านนั้นก็อยากจะให้เสร็จไง คือไม่อยากจะให้มันยืดเยื้อก็อยากจะให้มันสง่างาม ให้มันครบรอบพอดีเลยเรื่องของเรื่องมัน ต้องให้เสร็จก่อน18 มิถุนา ของเรา19 มิถุนานี่แหละเรื่องของมันรูปนั้นงานมันก็เลยอย่างนั้นพ่อก็เลย เราจะทำยังไง นั่นแหละเรื่องของเรื่องมันจะจัดงานลงล็อกมันได้เพราะถ้าเกิดว่างานตัวนั้นมันไม่เสร็จ ที่ของสำนักแม่ชีแก้วเชียงลำ ส่วนปัจจัยที่เรา สร้างนี่เราก็ยังไม่ได้รวบรวม พ่อกะไป300,000แต่ปัจจัยบริจาคก็ไม่กี่ตังค์นะลูกมัน ปัจจัยที่เราได้พร้อม ที่เตรียมไว้พร้อมมันก็มีอยู่ใช่ไหมล่ะ แล้วก็เลยเปิดบัญชีให้ลูก ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลต้องการที่จะ ทำบุญผ่านบัญชีก็ถือว่าเป็นครั้งแรก มันก็เท่าไหร่เดือนมีนา เมษาพฤษภามิถุนาแล้วเนี่ย4 เดือนแล้ว มันน่าจะเสร็จไปแล้วไงพ่อว่านะ พ่อไม่อยากยืดเยื้อไง คือไม่มีกับอุปนิสัยของพ่อนะพ่อต้องการใจเป็นบุญเป็นกุศลโดยถ่ายเดียวโดยถ่ายเดียวพ่อ ไม่คิดที่ไปเรียกอะไรใครไงในความพึงพอใจของใครที่จะทำบุญทำกุศลพ่อก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายไม่เข้าไปห้าม ที่ได้เปิดบัญชีให้ลูกก็เรื่องนี้แหละ เมื่องานมันเสร็จแล้วก็สมควรปิดบัญชีที่ลูกยืดเยื้อทำไม ไม่มีในหลักธรรมหลักวินัยไม่มีที่บอกว่าตั้งเสาหาเงินหาทองนี่ ที่จะก่อร่างสร้างโน่นสร้างนี่หาเงินหาทองมันไม่มีนี่ ไม่มีพระอริยบุคคลรูปใดที่จะทำนี่ พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้พาทำนี่ลูกไง พวกเรานี่มันเกินครูเกินบาแล้ว ไม่ว่าวัดวารามไหนก็ก่อเสาก่ออะไรสร้างโน่นสร้างนี่ บิน20-30 ปีก็ยังไม่เสร็จอยู่ ไม่รู้ว่าเอาพระสูตรไหนเข้ามาทำกัน นี่แหละความเสื่อมของศาสนาเราเป็นอย่างนี้ ไม่ได้บวชมาเพราะละกิเลสนี่ไม่ได้บวชมาเพื่อถูกต้องตามธรรมตามวินัย และบุญกุศลที่ ได้มันได้จากอะไรล่ะ เขาก็จะถามเลย ถามพวกเราชาวพุทธนี่ทั้งพระเถรเณรชีวาอุสิกานี่ บุญได้จากอะไรถ้าบุญไม่เกิดจากหลักธรรมหลักวินัยหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้เรามันเกินไปหมดไง นั่นวัดวาเราไหนก็ทำนั่นที่เห็น ไม่ใช่ว่าธรรมดานะเดี๋ยวนี้ก็ก่อเสาขึ้น เห็นไหมล่ะ ทำนกแอ่นที่เราไปนั่นเป็นสถานที่ที่องค์หลวงตาพระมหาบัวจารณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดองค์ท่านมาจำพรรษาปีพ.ศ. 2943นะใช่ไหม945เหรอ946ใช่ไหมลืมแล้วนั่นแหละ ปี93ปีพ.ศ. 2493 493นี่หลวงตาบรรลุธรรมไง อันนี้ก็เป็น494มั้งใช่ไหม นั่นแหละ บรรลุธรรมใหม่ๆมันแรงๆนะนั่นเห็นไหมล่ะ ก้อนหินมหารัตนศิลา3ก้อนนั่นเห็นไหมล่ะ แรงไหมล่ะ โอ้เรากราบไหว้ไม่รู้ว่าเอากำลังมาจากไหน นั่นแหละก็ไปก่อสร้างน่ะว่าจะมหาเจดีย์ใหญ่ เห็นไหม มีแต่เสา กี่ปีแล้วเจ้าวาดสึกขาลาเพศไปแล้ว ได้แค่เสาเห็นไหมล่ะ กิเลสเปรตผีมันยังไม่สิ้นมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ มันก็ไม่มีในพระสูตรไหนที่ไปทำกันนี่ก็บอกว่าได้บุญมากได้ผลานิสงส์มากมันได้จากอะไร พ่อก็จะถามพวกเรา ยกเท้าสกาเหรอ ยกเท้าสกาขึ้นมาโน่นยกพระนางสุธรรมมาโน่นขึ้นมา รู้ไหมล่ะว่าพระเท้าสกานี่ ทำยังไงล่ะ สร้างศาลานี่ไม่ได้สร้างศาลาถวายในวัดวารามนี่สร้างศาลาให้คนพัก ในถนนหนทางเฉยๆนั่น พระนางสุธรรมาก็เอานั่นเอา ไอ้นั่นไปขึ้นไว้ข้างบน ก็แค่นั้นไม่เห็นว่าไปสร้างศาลา ในวัดวารามถวายครูบาอาจารย์นี่ มีแต่โน่นถ้าจะพูดถึงในพระสูตรนั่น มีแต่นั่น นันทิยาเศรษฐีนั่นนะ สร้างศาลาจตุรมุขถวายพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน นอกนั้นก็สร้างวัดวารามพระนางวิสาขาบ้าง สักยะบงว่างแล้วก็นี่ แล้วแต่ละเขาสร้างกันนี่กันบิณฑิกเศรษฐี เห็นไหมล่ะ ด้านนั้นก็พระเจ้าพิมพิสารนั่นแหละ สร้าง แต่จะพูดถึงว่าพระสร้างนี่ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้ามด้วยจะว่าไง ทีนี้พวกเรามันเกินครูเกินไปไหม หลวงพ่อถึงไม่คิดที่จะสร้างอะไร ก็เพราะว่าเคารพธรรมเคารพวินัยเคารพพระพุทธเจ้า ไปไหนก็พากันไปสร้าง ไปป่าเขาลำเนาไพรน่าจะเป็นป่าก็ไปสร้าง ครอบไปหมดทั้งเจดีย์ทั้งพระใหญ่ ธรรมชาติที่สง่างามก็ถูกทำลายหมดเห็นไหม ไม่ลองคิดดูที่ เราก็ไม่ได้ว่าใครนะเพียงพูดให้ฟังกันนั้นเลย อันนี้ กี่เดือนน่ะมีนาเมษาพฤษภามิถุนาแล้วเนี่ย เราอยากจะปิดบัญชีไง เพราะงานมาเสร็จมันก็ปิดบัญชีไม่ได้ นั่นนะเราจะไปปิดบัญชีไงตอนนี้นะ ถ้ามาทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ ถ้าเกิดว่า ช่วงที่เรากำลังยุ่งยากที่จะทำการงานนี้ ขนกันไปปิดบัญชีที่นู่นมันก็จะทำเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ทำให้งานตัวนี้มันไปไม่ได้สะดวกอีกลูกลองคิดดูดิ นี่เรื่องของเรื่องมันเขาก็ไม่ได้ว่าลูกหลานนะเขาก็ติดงานเขานั่น แต่พูดถึงว่าพ่อเนี่ยมัน เป็นคล้ายๆกับว่าอะไรกินไม่ได้นอนไม่หลับไง เหมือนกับเรานี่ต้องการ นี่ลาภจากการละจากญาติจากโยมจากวสุจิกา นี่อะไร นั่นแหละเรื่องของเรื่องมันไม่มีในปฏิปทาหลวงปู่นะลูกนะ ทำแล้วก็รีบเสร็จแล้วก็รีบปิดบัญชี ไม่ใช่ว่ามันยืดเยื้อกันอยู่งั้นอยู่งั้น นั่นมันจะได้บุญเหรอ มันพระวักพระวงจิตใจมันเป็นพระวักพระวงอยู่นี่ มันเป็นห่วงหน้าพระวงหลังมันจะได้บุญได้อะไรนั่นเรื่องของเรื่องมัน เราอยากปิดบัญชีไม่ใช่อะไรหรอก อันนี้ถ้าช่างสเตนเลสไม่ใช่ลูกเรานี่โอ้ยป่านนี้เราหาใหม่แล้ว รีบเสร็จแล้ว อันนี้มันก็ไม่ใช่คนอื่นอีกมันก็เป็นลูกศิษย์เรา เห็นไหมล่ะลูกเขาก็งานเขาก็ยุ่ง เรื่องของเรื่องมันนะ ก็ไม่ได้ว่าลูกหลานเขานะแต่ว่าพูดถึงเรามันเป็นอย่างนั้น นิสัยเราไงเป็นนิสัยจริงจังหน่อยเป็นนิสัยที่มีสัจจะความจริงหน่อยนะ เรากะจะต้องการให้มันเสร็จ แล้วก็ไปปิดมันรีบปิดบัญชีก่อน19 มิถุนายนนี้ถ้าเกิดว่า เราไปเสร็จนี่หรือว่าไปเสร็จวันที่10 กว่านี้เราจะปิดบัญชีได้ยังไง พ่อก็จะถามลูกเลย แล้วงานท่านี้เราก็กำลังเริ่มงานอยู่นี่จะว่าไง มันก็ไม่ได้ปิดบัญชีมันต้องหลัง19โน่นยืดเยื้อไปอีก นั่นมันก็เลยเป็นหงุดหงิดเนี่ย บุญกุศลมันน่าจะได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์กับลูกกับหลานมันก็เลยเป็นยืดเยื้อมันก็เรานี่อยากได้เงินได้ทองกับลูกกับหลานไม่ใช่อะไรหรอกที่เราพูดนี่ ใจเราก็มีอยู่แล้วเราก็พร้อมแล้วนี่ที่จะทำนั่นน่ะ มันแต่ว่ามันก็ ลูกเขาอยู่ไกลเขาอยากโอนเข้าแล้วก็เปิดบัญชีต่างหากดีกว่า พอเสร็จงานแล้วก็ปิดไว้ มันคือจบตรงนั้น เดี๋ยวบัญชีตอนนั้นเราก็เปิดไว้ตลอดแล้วตั้งแต่เที่ยวสงเคราะห์โลกตั้งแต่ปี57มา ตัวนั้นไม่ได้ปิด ของไทยพาณิชย์ตัวนั้นนะ เพราะว่าเขาก็รู้แล้วมีบัญชีเดียวเท่านั้นแล้วก็เปิดให้ลูกเขาอยู่กรุงเทพ ไม่ได้มาเอ้าอยู่เมืองนอกไม่ได้มางั้น อยากจะทำบุญจะทำยังไงนั่นเอ้าแล้วก็เปิดไปให้ หรือมีไวยาวัจกรเป็นผู้ดูแลดังนั้น อย่าพูดนะว่าคนว่าอ้าวเปิดบัญชีว่ามันก็ผิดพระวินัยเราไม่ได้ใช้จ่ายนี่ เอาธนาคารเป็นไวยาวัจกรก็ได้นี่ ไม่มีใครไปเบิกไปใช้มันก็อยู่งั้น เพราะมันก็เป็นของสงฆ์นี่ ถึงจะเป็นชื่อหลวงปู่แต่มันก็เป็นของสงฆ์นี่ มันไม่ได้ว่าเป็นของเรานี่ แล้วก็ประกาศแก่สงฆ์แล้วนี่เวลาเราตายแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ยกเว้น บริขาร8อย่าง บริขาร8เนี่ย ที่เป็นส่วนตัวของหลวงปู่เท่านั้น นอกนั้นแล้วแต่ที่ คณะสงฆ์จะพิจารณาไตร่ตรองกัน แม้บริขารของเรานี่ เป็นของส่วนตัวนี่เวลาเราตายแล้วนี่ก็แล้วแต่คณะสงฆ์จะ พิจารณาที่เรื่องผ้าไตรจีวรเรื่องอะไรนี่เห็นไหมล่ะ มันก็มีในพระสูตรหมดนี่ นี่พระติสาไหมล่ะ เวลาตายแล้วคณะสงฆ์ก็จะฉีกผ้าแบ่งกันเอาลองพิจารณาดูที่ นี่เราไม่ได้ว่านอกธรรมนอกวินัยอะไรนี่เราพูดถึงตามธรรมวินัยทั้งนั้น เราไม่ใช่ว่าเป็นพระที่บวชมาเพื่อหาอยู่หากินนี่ลูกนี่เราบวชมาเพื่อละกิเลสนี่ เหตุผีนี่หัวใจมันสิ้นไปเลยอย่างนั้นสิ้นซากไปอย่างตอนนั้น อันนี้พ่ออยากให้มันจบสิ้นไปไว้ คอยนี่เดือนกว่าแล้ว ตั้งแต่เดือนที่แล้วนั่นลูกเขานั่น เรื่องเตนเลสนั่น คอยแล้วคอยเล่าคอยแล้วคอยเล่า ได้ยินว่า หลังวันพระ ถ้าไม่ติดข้องอะไร แต่ถ้าติดข้องเราก็เลยจะบอกว่าให้ลูกเลยหลังวันที่18ไป แม่ๆก็ต้องการให้มันเสร็จก่อนวันที่18เรื่องรู้เข้าใจไหม เพราะว่ามันเป็นงานครบรอบของคุณแม่จีแก้วเจียงล้ำวันที่องค์ท่านละขันธ์เข้าสู่มหาปรินิพพาน นั่นแหละทั้งสองอย่างก็อยากให้มันเสร็จทั้งมหาจงกรมโลกุตระทั้งเมืองแก้วนฤพาน นั่นแหละเจตนาหลวงปู่นั่น อันนี้เวลาเสร็จปุ๊บสมมติว่าเสร็จ 2-3 วันนี่มันก็ตกเข้าไปนี่วันนี้วันที่เท่าไหร่ละวันที่10แล้วนี่ใช่ไหม10พรุ่งนี้11 12 13 14 15เราจะไปยังไงอ่ะ เพราะเรางานนี้ก็ยุ่งแล้วใช่ไหมล่ะ เราจะขนกันไปปิดบัญชีได้ยังไง นั่น นี่ปิดที่นี่มันก็ไม่ได้อีกเพราะเราไปเปิดที่นั่น เรื่องของเรื่องมันไปปิดงานต้องไปปิดที่นั่น มันก็ไม่ไหวเนี่ยเรื่องของเรื่องมันก็เลยยุ่งยาก เราก็เลยว่าอ้าวอย่างนั้นก็หลังวัน18ซะ คอยไปกับมันเนี่ยมันพระวักพระวงพ่อนี่ เราไม่ได้บวชมาอย่างนี้ไงลูกเนี่ย นิสัยเราเป็นนิสัยหวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังผลเป็นนิสัยที่จริงจังในมรรคในผล ในธรรมในวินัย ในคุณศีลคุณธรรมในบุญกุศลที่เราสร้าง เราไม่ได้บวชมาเพื่อมาก่อสร้าง สร้างเสาตัวนี้เท่านั้นล้านเท่านี้ล้านไม่มี เมื่อไรจะเสร็จล่ะ นี่การก่อภพก่อชาติเนี่ย เจตนาลามกจะกระเปดไหมอ่ะ อยู่ในพระสูตรไหน ก็จะถามเลยพวกเราเนี่ย เรียนกันทุกคนนี่ใช่ไหมล่ะ มีพระไตรปิฎกยิ่งจนเป็นมหาหนุน แต่ละคนแต่ละคนที่เรียนกันนี่ได้อะไรขึ้นมา เห็นแต่เพี้ยนหมดนะ ผิดหลักธรรมหลักวินัยทั้งหมดเลย ก่อเสาขึ้น นี่ได้เสา ปีนี้ได้เสาปีหน้าได้โน่นคอยเรียกไล่กันอยู่นั่นแหละ ได้กฐินมาล้านหนึ่งก็แบ่งทางตาสัก100,000นอกนั้นก็ทำโน่นทำนี่ต่อไปอีกยืดเยื้อต่อไปอีกเมื่อไหร่มันจะเสร็จล่ะ เห็นพระใหญ่บ้านจานไหมนี่30 ปีแล้วมั้ง ก็เห็นแต่เป็นองค์พระอยู่อย่างนั้นเดี๋ยวไม่เห็นว่า ถึงไหม กว่าแล้วนั่น40 ปีแล้วมั้งนะ ก็เห็นแต่อยู่อย่างนั้นไม่เสร็จสักทีนั่นน่ะ ผ่านไปไหนก็เห็นอยู่อย่างนั้น นี่ก็เรียอะไรกันอยู่อย่างนั้นสมัยก่อนนี่ก็นี่แหละ เวลาที่ออกพรรษาแล้วก็เต็มอยู่นี่แหละ ออกมาเรียอะไรกันข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อสร้างพระใหญ่ไม่เห็นว่าสร้างสักทีเหมือนเดิมมันอยู่นั่นเห็นไหม บวชมาหาอยู่หากินพวกที่เลยถีนอกที่นอกลอยไปอย่างนั้นนะที่เราไม่เล่นด้วยอ่ะ อันนี้เราทำให้เห็น แบบชัดเจนเลย ถ้าเสร็จแล้วเราก็อยากปิดบัญชี ลูกศิษย์ลูกหาเข้าใจพ่อเคารพพ่อก็น่าจะปฏิบัติตามด้วยเรื่องของเรื่องมันนะ นี่โอ้ย อยู่เงี้ย เรื่องของเรื่องมัน มันก็เลยเป็นพระวักพระวงศ์ เสร็จไปงานนี้ปั๊บมันก็เสร็จไปนะลูกนะให้มันเหลืออีกงานนึงคืองาน19มิถุนาเสร็จงาน19มิถุนาปุ๊บเราก็เตรียมงานเข้าพรรษา นั่นคือเตรียมพร้อมแล้วตอนนี้นั่นมีอะไรบ้างที่เราจะได้ดูแลอ้าวที่พักที่อาศัยเตรียมพร้อมเรื่องบริการที่จะเข้าพรรษาอะไรก็เตรียมแล้วตามธรรมตามวินัย1 เดือนก่อนเข้าพรรษา นั่นก็มีพระธรรมพระวินัยอยู่แล้วจะว่าไง แต่จะเข้าวัดวารามไหนไปจำพรรษาพรรษาไหนในวัดวารามไหนนี่ต้อง1 เดือนไปดูแต่ก่อนนั่น แต่นั้นก็มีในพระวินัยอยู่ถ้าจำเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ใช่ไหมล่ะก็ต้องคอยกันในวันที่ อธิษฐานเข้าพรรษาก็เหมือนกันนั่นแหละก็ต้องคอยกันจนถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่มนู่นก็จะมีพระมาไหมนะเห็นไหมล่ะเห็นไหมมาพระปีนั่นนะ เราก็เห็นอยู่นั่นพระมาจากฟ้าภูนั่น มันจะเข้าพรรษาวันเดียวเองนั่นเห็นไหมล่ะ พอมาอยู่เข้าพรรษาเป็นไงล่ะ มันพระผีบ้า โอ้ยหงุดหงิด ที่พักที่อาศัยนี่ เราเข้าใจมันก็เหมือนป่าไม้อย่างนั้นแหละ ไม้กวาดนี่กันลูกอย่าลืมนะไม้กวาดนี่ มันเป็นของสงฆ์หมดนะลูกเนี่ย ที่เวลากวาดแล้วเก็บเข้าในร่ม โต๊ะเก้าอี้ หรืออะไรที่บอกว่าเป็นของสงฆ์นี่ ไม่งั้นก็เป็นบาปของลูกต่อไปต่อไปที่ อันนี้ไม่ทำ เวลาไปมองดูปีนั้นน่ะนั่นแหละพูดถึงนี่ มาก่อนจะเข้าพรรษาวันหนึ่ง โอ้ นี่แหละมันก็เลยหงุดหงิดงุนง่านปีนั้นน่ะทั้งพรรษาเลย ไปก็ ไปกวาดให้มันดูต่อหน้าเลยมันก็นั่งเฉยอยู่งั้นแหละ เห็นไหม <laughs> ศิษย์พ่อแม่ครูอาจารย์ด้วยนะ พวกเอาพ่อแม่ครูอาจารย์ให้อยู่ให้จริงก็อย่างนั้นแหละพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านเลิศท่านประเสริฐแต่ลูกศิษย์นี่เหมือนหมาตัวหนึ่งพอพูดให้ฟังตรงเลยนะ มันเป็นอย่างนั้นแหละมันยังไม่ลงศิษย์ครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ก็ไม่ลงเรื่องนี้เลย พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านเลิศท่านประเสริฐแต่ว่าลูกจริงๆมันหมาตัวหนึ่งนั่นไปหาอยู่หากินเฉยๆนี่เขามาเห็นไหมล่ะ ขนาดเอาไม้กวาดไปกวาดต่อหน้าให้ดู มันก็นั่งเฉย ไม้กวาดก็วางอย่างนั้น เปียกฝนอยู่อย่างนั้นจนผุพังหมด พอคนสายแล้วก็เอาน้ำขึ้นไปเฮ้ยนิมนต์หนีนะ ไปที่อื่นโน่น วัดนี้เนี่ยมันไม่มีภูมิปัญญาที่จะสอนท่านหรอก เดี๋ยวผมขอเวลาสัก ไอ้เดือนก่อนไม่ละอย่าไอ้หมู่คณะจะมาอยู่นี่ ผมเตรียมพร้อมแล้วคนไหนบอกว่าออกพรรษาจะไป ไล่เลยเห็นไหม ก็ทำพอวินัยก็มีอยู่เห็นไหมล่ะ ระเบียบวินัยมีหมด ข้อวัดปฏิบัติของพระก็มีหมด ไม้นี่ไอ้ก็เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะต้นไม้ไอ้ใบไม้ใบเดียวก็ไม่ยอมกวาดไม่ยอมเก็บ ที่พักที่อาศัยนี่ ป่าก็ยังอันนี้กว่า หมามันยังเวลากินข้าวมันก็ยังเลียปากเลียเท้ามันอยู่นะลูกนะ เอาปากมันไปเช็ดกับผ้ากับอะไรอยู่นะลูกนะไอ้เรานี่เป็นมนุษย์นะลูกมันเลิศกว่าหมานะลูกลูกต้องเข้าใจด้วย ความสะอาดสะอ้านไม่มีก็เป็นมนุษย์ไม่ได้นะลูกนะ นั่นมันก็กึ่งสัตว์เดรัจฉานที่พระพุทธเจ้าตรัสนี่ร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่ ที่พ่อเทศนี่พ่อไม่ได้ออกจากธรรมจากวินัยนะ ฝึกตัวเองให้เป็นคนให้เป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์บ้างเลย นี่มาใน เข้าพรรษานี่แหละ มันถึงไม่รับเนี่ยอยากจะยุ่งกับพวกพระพวกอะไร แต่ว่านี่ไงมันครบรอบเหมือนกันนี่ แต่พวกพระเหลืองห่มหมาไม่ต้องมานะ ซัดเลย ไลฟ์สดด้วย เราต้องการพระสมบูรณ์บริบูรณ์มาที่นี่ ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ก็มาก็สาธุด้วย ถ้าเป็นพวกเหลืองของหมาก็ไปที่อื่นดิ เห็นไหมล่ะที่นี่เป็นสถานที่มหามงคล เราต้องการที่ความเป็นระเบียบเรียบร้อยตามธรรมตามวินัยนั้น ทำการงานอะไรก็อยากให้มันเสร็จตามนั้น อันนี้มันก็ เลื่อนมาเลื่อนมา เป็นยังไงเนาะมันก็ถ้าไม่ใช่ลูกศิษย์ที่อันนี้หน่อยแล้วโอ้ยนี่เราแล้วนะ บัดนี้ผู้ปั๊บใหม่แล้วเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอกนะพูดให้ลูกหลานฟัง ตรงนั้นมันรก ทางเข้าตรงนี้แหละ ไปมองดูพันไหนก็มองนั่งรถออกไปก็มอง พวกไอ้เถาวัลย์ขึ้นพันไปในป้ายในอะไร ถ้าพระมันทำได้นี่ มันไม่เป็นอย่างนี้หรอกลูกพ่อพูดให้ฟังตรงนะ นั่นแหละ อยู่บ้านท่านเดี๋ยวนิ่งดูได้ ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกหลานเขาเล่นก็ยังดีเห็นไหม โบราณนี่พูดไว้นี่เป็นความสัตย์ความจริงนะลูก พ่อไปอยู่วัดวารามไหนนี่พ่อไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนนะ แม้ไปอยู่ภูชีฟ้านี่ ขนาดนี่ เราธุดงค์ไปนี่ ขนาดเราป่วยนี่ เราก็ยังบึกบึนไปใช้ไม้เท้าไปยันไปบิณฑบาตขึ้นเขาลงเขา พ่อเลี้ยงก็บอกว่าโอ้ย ท่านพระอาจารย์ไม่ต้องไปหรอกตั้งแต่ปี42ผมดูแลท่านพระอาจารย์เองไม่ได้ เราก็เลยพูดคำนี้แหละ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกหลานเขาเล่นก็ยังดีเห็นไหม โบราณสอนเราขนาดไหน ที่พวกเรามีปัญญาไหมล่ะ นั่นนะ โอ้ยแต่ป่านนี้ถ้าหลวงปู่ไม่เป็นวิบากกรรมนี่ไม่มีใครเห็นพ่อหรอกลูก ก็อยู่ป่าลูกเขาลูกเดียวจนตายจนตายจนตายอยู่กับพวกไก่ที่นู่นอยู่อย่างสบายนั่น นี่พูดให้ฟัง มันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละเราทำอะไรมันก็เป็นคาลากระสัง ยังก็มีเวลาอยู่วันนี้ วันนี้กับวันพรุ่งนี้ ถ้าวันจันทร์นี่ ช่างเหลียดเข้ามาเราก็ต้องได้ไปไงสุทิศที่พ่อถามเมื่อวานนี้นะ คือพ่อก็เตรียมงานของพ่อตลอดนั่นแหละแต่พอลูกมีงานพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก นั่นแหละ เราจะมีวันสองวัน วันนี้กับวันพรุ่งนี้ ถ้า3 วันนั้นเราต้องไปทั้ง3 วัน4 วันก็ต้องไปทั้ง4 วันนะ นั่นนะเราต้องไปคุมงานก็เราว่าต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ ตรงนี้เป็นบัวดอกบัวหรือว่าจะถ้าไม่มีดอกบัวเราก็จะเอาฉัตรเท่านั้นไปใส่ ถ้ามันเพราะว่ามันถ้ามันไม่มีสีทองเราก็ต้อง จัดการพ่นสีเองไง ตัวเข้าใจไหม ต้องการที่จะต้องให้เสร็จก่อน18 มิถุนาของลูกเขาเนี่ย ที่วัดคุณแม่ชีแก้วเชียงลำนี่ ของเราก็ยัง มันไปวันเดียวกันนี่ครับไหมเหมือนกับวันเดียวกันเลย18นี้เราสวดมนต์แล้วที่วัดนี่เรานี่ ช่วงกลางคืนน่ะ19ก็เป็นวัน มุทิตาแล้วนะเห็นไหมล่ะ มันก็ไปไหนไม่ได้ที่เรียกว่ามันได้เป็นหงุดหงิดงุนงานรู้เข้าใจไหม นั่นแหละ ต่างเขาก็ต่างยุ่งยากเพราะก็ไม่ได้ไปว่าลูกนะแต่นิสัยเราเป็นอย่างนั้น ดูนี่นี่เราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ยังไม่ได้เก็บไม่ได้กวาดเพราะว่าตัวนี้มันจะต้องสะอาดนี่เพราะว่า โรงทานมันอยู่นี่ตัวเข้าใจไหม นั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน ปีหนึ่งกวาดครั้งหนึ่งก็ยังดีลูกนั่น ตรงนี้นะพ่อก็ไม่ได้ไปให้ลูกกวาดทุกวันนะแต่ลูกเขากวาดเฉยๆเพราะว่าปีหนึ่งก็ทำครั้งหนึ่งให้มัน เพราะว่าเขาทำโรงทานตรงนี้นั่นนะ เข้าใจเนาะที่พ่อพูดนี่เดี๋ยวนี้ก็ทำตรงนั้นแหละแต่พ่อพอไปไหวพ่อก็จะเดินไปดูลูกอยู่ตรงนั้นตรงนั้น พอปีนี้มันแรง พอต้นใบไม้ต้นประดู่ต้นอะไรหรือนี่ มันก็พวกบุ้งพวกอะไรกินหมดเห็นไหมล่ะมันก็เหมือนต้นไม้ตายฝนเพิ่งตกมา สัปดาห์หนึ่งก็คงขึ้นอยู่หรอกไปถึงวันที่ เราเตรียมงานเพราะเราต้องเตรียมงานให้มันเสร็จ เมื่อวันที่16นี่ก็คือทุกอย่างต้องพร้อมหมด เราจะมีเวลาอยู่ไม่กี่วันนะดิดนะที่พ่อถามลูกนั่น อย่างนั้นแหละเข้าใจเนาะ